น้ำล้างหน้าน้ำบ้วนปาก ฉันมาพิจารณาดูก็รู้ว่า อาการนี้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ กำลังของสมาธิและฌาน ครั้งแรกก็ดีใจมากทีเดียว มันเกิดปิติขนลุกชูชันไปหมด ที่ดีใจมากก็เพราะว่า ฉันได้ปฏิบัติ ได้ตามคำสอนของพระศาสดา แต่ก่อนฉันไม่เคยนึกเลยว่า ฉันจะปฏิบัติ ได้สมาธิอย่างนี้ ได้สภาวะที่สงบเช่นนี้ ฉันจึงหายสงสัยเรื่องสมาธิเรื่องฌาน แต่เรื่องสัจธรรมนิพพานนี้ ฉันยังมืดเอาแปดด้านทีเดียว ฉันยังไม่รู้เลยว่า นิพพานนิพพานนี้ รสชาติเป็นอย่างไร พอฉันได้สมาธิได้ฌาน ฉันก็เล่นฌานเข้าสมาธิเข้าฌานจนเบื่อ เรียกว่าเบื่อจริงๆ เพราะเสพสุขอย่างไรอย่างไร ก็ยังเหมือนเดิม มันยังไม่ไปยังไงมายังไง ส่วนญาณความรู้ก็เกิดมากขึ้นเกิดมากขึ้น บางครั้ง ไม่ได้นั่งสมาธิ มันก็เกิดญาณต่างๆ แล้วก็เป็นจริงตามที่เห็นอย่างนั้น เช่นเขาทำอะไรอะไรตามนอกวัด และทั้งใกล้และไกล ภาพนั้นๆ ก็มาปรากฏ บางครั้งก็เป็นภาพเทียบเคียง พอแยกแยะดูก็รู้ความหมาย บางครั้งก็เป็นภาพที่เกิดตรงๆ เกิดปั๊บก็รู้ปุ๊บทันที ฉันพิจารณาดูในญาณ ที่เกิดขึ้นนี้ มีทั้งอดีตที่ผ่านมา มีทั้งปัจจุบัน มีทั้งรู้ล่วงหน้า เช่นเวลาบางครั้ง เวลาฉันจะเจ็บป่วย ก็เกิดญาณรู้ขึ้นมาก่อนเสมอๆและที่เกิดขึ้นก็เป็นจริงทุกๆครั้ง ไม่ว่าฉันจะเกิดญาณอะไรๆก็ตาม มันเป็นจริงทั้งนั้น จนบางครั้ง ฉันก็กลัวไม่อยากให้มันเกิดญาณ เพราะเกิดแล้วเป็นจริงๆขณะนี้ถึงแม้ฉันจะเกิดญาณต่างๆ แต่ฉันยังไม่เห็นสภาวะนิพพานเลย เพราะฉันติดฉันยึดสมาธิยึดฌาน ยึดญาณมากเกินไป ฉันคิดว่า ใครก็ตาม ถ้าได้ทำได้อย่างฉันจะต้องหลงแน่ๆทีเดียว เพราะอารมณ์ของฌานกับการเกิดญาณรู้อะไรต่างๆนี้ มันน่าหลงหยอกใคร แต่ก็ยังดีอยู่ ตรงที่ฉันหลงในสิ่งที่ทำได้ และรู้เห็นเหตุผลของการปฏิบัติ บางองค์บางท่าน ทำสมาธิ ทำฌานยังไม่ได้ยังไม่เกิด ก็ยึดมั่นถือมั่นจนเกิดทุกข์ก็มี ก็น่าสงสาร เรื่องอะไรอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน โดยมากจะมีญาณมาเตือนก่อน คือมันเกิดความรู้ขึ้นทางจิตบ้าง เป็นภาพให้เห็นบ้าง ครั้งหนึ่งฉันนั่งสมาธิฌาน มาได้ประมาณ6 ชั่วโมง ฉันก็ถอนออก และนอนเพื่อจำวัด ขณะนอนอยู่นั้นกายก็เบาขึ้นเบาขึ้น คล้ายๆกับมันมีลมแผ่ซ่านไปทั่วตัว ลมนี้มันเบาเดี๋ยวมันพัดขึ้นมาทางบนกาย เดี๋ยวพัดลงมาทางร่างของกาย วืดวืด ทีนี้เดี๋ยวทางกายส่วนบนลอยขึ้น ลอยลง ทีนี้ทางขาและตัวลอยขึ้น มันลอยขึ้นลอยขึ้นลอยจนกายตรงดิ่ง ลอยเอาจนขาชี้ขึ้นฟ้า ส่วนหัวก็อยู่กับหมอน ครั้งแรกฉันว่าแต่มันถอดจิตถอดกายทิพย์ แต่ที่ไหนได้ มันไม่ลอยไปไหนสักที พอที่ฉันเคยถอดกายทิพย์ มันจะแวบเดียวออกไปเลย แต่ที่นี่มันลอยเอาขาชี้ฟ้าเฉยๆยังดีที่เป็นกลางคืนนอนอยู่ในกุฏิ และอยู่ในมุ้งกดด้วย พอมันลอยอยู่นานทีนี้ น้ำมันไหลลงมาทางศีรษะ มันไหลผ่านลำคอ ทีนี้ก็สำลักอึกอักอึกอัก เจ้าอาการลอยมันก็ไม่ไปยังไง ความจริงมันน่าจะลอยไปลอยไปให้พ้น มันดันมาลอยเอาขาชี้ฟ้าอยู่เฉยๆ เจ้าน้ำในกายนั่นแหละ มันไหลผ่านลำคอลงไป ในใจก็เลยคิดว่าอ้าวอ้าว ตายก็ช่างมัน มันไหลท่วมสมองก็ช่างมัน มันลอยอยู่ประมาณ30 นาที ขาที่ลอยก็ตกโครมลงมาโอ้โห ทางส้นเท้า มันชาวูบวูบบวมขึ้นมาทีเดียว พอมันลอยตกกระทันหัน ตกเอามาใส่ขอบเตียงนอน ท่านผู้ฟังคงไม่ต้องถามกระมังว่า อาการนี้เป็นอย่างไร อาการนี้เวลาเป็นที่ ลอยขึ้นมาครั้งใด จิตเราก็รับรู้เพียงสภาวะภายในกายในจิตเท่านั้น เรียกว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นแปลกๆสำหรับการปฏิบัติของฉันนี้แปลกมากทีเดียว ฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเกิด แต่มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ในขณะที่นั่งเข้าสู่ความสงบ เรื่องสมาธิเรื่องฌานนี้ เวลาฉันออกจากการนั่งแล้วฉันละเอียดมากทีเดียว ฉันจะพิจารณาดูอาการ ความสงบบ่อยๆเพราะในขณะที่นั่งอยู่ในความสงบลึกๆนั้น มันพิจารณาไม่ค่อยได้ เพราะมันติดสุขอายตนะ ทางรูปของมันสมองกับจิตมันแยกกัน มันจึงพิจารณาไม่ค่อยได้ ฉันจึงอาศัยพิจารณาเวลาออกจากความสงบแล้ว ในสภาวะส่วนลึก ในภาวะของฉันเริ่มเห็นเหตุปัจจัยของรูปนาม ที่มันเป็นสมาธิมากขึ้น มากขึ้น ภายในส่วนลึก ก็อยากพบแต่นิพพานนิพพานที่มันฝังแน่นอยู่ ในขณะนั้น ถ้าฉันได้ยินได้ฟังธรรมที่แท้จริง ฉันคงพ้นทุกข์ไปนานแล้วไปฟังที่ไหนๆก็มีแต่เรื่องสมาธิเรื่องฌาน เรื่องการกำหนดอันนั้นอันนี้ พอถามถึงธรรมที่สูงกว่านี้ก็ไม่ค่อยมีผู้เปิดเผย ส่วนพระที่ท่านมนุธรรมชั้นสูงฉันก็ไม่ได้ไปพบท่าน ได้พบแต่เรื่องพิธีรีตอง แต่เรื่องกำหนด ส่วนฉันชำนาญแล้วเรื่องสมาธิฌาน เมื่อหาทางไปนิพพานยังไม่ได้ จึงค้นคว้าด้วยตนเองแบบล้มลุกคลุกคลานทีเดียว ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงฟังกันไปเรื่อยๆเถิดว่า ทิฏฐิสัมปันโนภิกขุจะพบพระนิพพานด้วยวิธีไหน วิธีไหนที่ดับอาสวะได้สิ้นเชิง ที่กล้าประกาศต่อโลกธาตุที่กล้าสอนเรื่องพระนิพพาน ที่กล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ที่กล้าสละชีวิตทั้งหมด เรื่องสมาธิเรื่องฌาน และอภินิหารต่างๆนี้มันเป็นเรื่องพูดง่าย สำหรับผู้ที่มีที่เป็นที่ประสบ แต่เป็นเรื่องฟังยาก สำหรับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติมา เป็นเรื่องฟังง่ายสำหรับผู้ที่มีศรัทธาที่มีความเชื่อ ที่ได้เคยศึกษาได้เคยปฏิบัติมา เป็นเรื่องฟังยากสำหรับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติ มันเป็นเรื่องฟังยากสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย และเป็นเรื่องฟังยากสำหรับผู้ที่ ไม่เชื่อกรรมคือการกระทำ เพราะฉะนั้น การที่ฉันทิฏฐิสัมปันโนภิกขุ ได้นำเรื่องการปฏิบัติของฉันมาเปิดเผยก็เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ท่านพุทธบริษัท ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เพื่อจะได้รู้ว่าหนทางที่เดินไปสู่พระนิพพานนี้ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องฌานและญาณที่เกิดต่างๆนี้ บางเรื่องก็จะขอเก็บเอาไว้เป็นภายใน ส่วนท่านผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าสนใจในการปฏิบัติธรรมเรื่องสมาธิเรื่องฌาน เรื่องนิพพาน เมื่อพบชั้นผู้กลาง
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Valashudanalajaya Dathagataya Armate Sanya Sambudhaya Daya Tamo Shodane Shodane Sarva Bhava Vashodane Shode Vishode Sarva Dharma Avarana Vashodana Ye Soha.
Om Namo Bhagavate Sarva Durgate Varashudananataya Tathagataya Arhate Sanya Sambuddhaya Tayatha Om Shodane Shodane Sarva Bhava Pashodane Shote Vishute Sarva Dharma Avarana Pashodana Ye Soha.